แป๊บเดียวได้2เมนูเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม พืชสวนโลกนะครับผม มาให้เพื่อนๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมภาพบรรยากาศปัจจุบันนะครับวันนี้ผมมาถ่ายทำวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะครับ สถานที่ตั้งของ พืชสวนโลกก็คือตำบลแม่เฮียนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่กี่กิโลนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆ หลายคนน่าจะทราบดีนะครับแหล่งท่องเที่ยวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเคยมาละแต่ผมก็ จะมาถ่ายภาพบรรยากาศปัจจุบันให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ
ยิ่งตอนเย็นๆผมว่าหวาน
เดี๋ยวไปเยี่ยมชมด้านในกันนะครับ
หลวงใหม่ครับ
ช่วงนี้ดอกไม้
ไม่เราไปถึงนะครับตอนนี้เขาจะถึงข้างนอก
ในพืชสวนโลกนี่ค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเนาะ ก็จะเบ่งบาน
ถึงทั้งสองอันครับ
รอรับนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมกันนะครับ
ข้ามถุง ปลา
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ เยี่ยมชมตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ
Rainbow trout Rainbow trout
ก็ วันนี้ก็อาจจะถ่ายไม่ครบหมดทุกจุดนะครับเพราะว่าพืชสวนโลกค่อนข้างกว้างนะครับเนาะ
ครับ และนี่ปูขนครับ ปูขน
ส่วนโซนนี้ก็จะเดินไปบริเวณด้านหอคำหลวงนะครับ
ผมชอบอยู่อย่างคือ
นู้นนะครับหอคำหลวงอยู่ด้านหน้าเรา
ก้างเขาไม่แข็งจนเกินไป โครงของเขาจะมีตรงโครงกลางแล้วก็ไม่มีก้างหอย
ก็จะเป็นโซนดอกไม้สวยๆนะตามข้างทางนะครับ
ผมเป็นคนกลัวปลามากที่ก้าง
เลยจากหอคำหลวงตรงนี้นะครับขึ้นไปด้านบนก็จะเป็น
มะพร้าวลมควันนี่ก็
วัดพระธาตุดอยคำนะครับ
ใช้ควันอ้อยนะใช่ไหม ของใบต้นเมเปิ้ลเมื่อก่อนนี้เป็นควันอ้อยเดี๋ยวนี้ใช้ควันอ้อย
หน้าหนาวนี้ดอกไม้เบ่งบานสวยงามทุกจุดนะครับ
ก็ปลาเตอร์เจียนนี่ ถ้าไม่ต้องห้าม
ถ้าโควิดไม่แพร่ระบาดไปเยอะกว่านี้ก็ปีใหม่นี้ก็น่าจะมีคนมาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ โควิด เริ่มจะมาอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงปีใหม่นี้นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยว ชมเชียงใหม่หรือเปล่าถ้าได้มาผมก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า พืชสวนโลกณปัจจุบันนี้กำลังจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ครับบริเวณตรงนี้คือด้านบนหอคำหลวงนะครับ วันนี้ผมต้องขอไปเพื่อนนะครับ ผมจะไม่เข้าไปถ่ายด้านในนะครับ เพราะว่าผมจะถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวม ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ส่วนบางจุดมี เสียงเพลงผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ เพราะว่า บางจุดก็เปิดเสียงเพลงเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกโซนนะครับ ผมก็จะเก็บหลายๆโซนนะครับ คือเก็บโซนละเล็กละน้อยนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชม เพราะว่า อย่างนั้น ถ่ายไม่จบไม่หมดแน่นอนครับ เพราะว่าสวยเหลือเกิน แต่ละจุดนี้ดอกไม้บานสวยเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศทางเชียงใหม่นี่หนาวมากเลยนะครับ ช่วงนี้ ขนาดวันนี้ไม่ตรงกับวันหยุดนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ไปครับดูจุดต่อไปครับ ครับผมถ้าจะดูดอกไม้สวยสุดต้องโซนนี้นะครับ โซนที่เป็นห้องแอร์ตรงนี้นะครับ เยอะจริงๆครับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวผมพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมลากันไปด้วยภาพบรรยากาศ ด้านทางเดินไปทางหอคำหลวงนะครับผม ครับผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้มากนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับ